สวัสดีค่ะ ชื่อสำรวยสถานนะคะ ชื่อเล่นความจริงชื่อว่าอวย แต่บางคนก็เรียกน้องกบ แล้วก็น้องรุ่นใหม่ๆมาก็จะเรียกเป็นพี่รวยพี่รวยแทนค่ะ พื้นเพเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มาอยู่กรุงเทพถ้ารวมที่นี่ก็ ยี่สิบ กว่าปีค่ะ มีพี่สาวแนะนำมาว่าอยากมาทำงานไหม ด้วยความที่ว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ลำบากก็เลยอยากหา รายได้ช่วยจุนเจือครอบครัวก็เลยมากับพี่สาวจ้ะ มาทำงานที่แรกเลยคือนารายณ์แพคเลยจ้ะ เป็นพนักงานตัดอยู่ที่อาคารเจ็ด กะ ตอนนั้นเป็นพี่ปูอัญชลีวันเป็นหัวหน้ากะจ้ะ เป็นพนักงานตัดอยู่ ประมาณ สิบกว่าปีค่ะ เพราะว่าเข้างานตั้งแต่ปีสี่เจ็ดจ้ะ ก่อนเริ่มต้นที่จะได้มาอยู่แผนกคลังสินค้าตอนแรก ด้วยความที่ว่าเราอยู่มาหลายปีแล้ว แล้วก็พูดง่ายๆคือครอบครัวเราก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความว่านารายณ์เป็นโรงงานที่เราต้องทำงานเข้ากะ เราก็เลยอาจจะก็อยากทำงานที่ไม่ต้องเข้ากะบ้าง อยากเข้ากะเช้าตลอด อาจจะมีวันหยุดบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้ารวมปีหกเจ็ดนี้ก็รวมทั้งหมด ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ อันดับแรกเลยโดยส่วนตัวคือ ผลตอบแทนดี มี โอ ที ตลอด แล้วพอได้มาย้ายมาอยู่คลังสินค้าก็ตอบโจทย์เราตรงที่ว่าเราไม่อยากทำงานเข้ากะแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็เพื่อนร่วมงานดี เป็นมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำงานตั้งแต่ รุ่นน้อง รุ่นเดียวกัน รุ่นพี่จนหัวหน้างานคือมีการ ช่วยเหลือกันตลอดจ้ะ อุปสรรคในการทำงานตอนย้ายมาอยู่คลังสินค้าคือ โดยพื้นฐานตัวเองเรียนจบมาแล้วก็เป็นพนักงานตัดเลย ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ระบบต่างๆ อาจจะ พูดง่ายๆคือส่งอาจารย์ไปหมดแล้ว ก็โชคดีที่พี่อัชราทรัพย์สินแนะนำมาหาพี่ดาว ซึ่งแกให้โอกาสมากๆ ต้องขอขอบคุณไว้ณตรงนี้ด้วย คือแกสอนทุกอย่างจากที่ศูนย์เลยนะตอนนี้ก็คือสามารถทำงานเองได้แล้ว วิธีการแก้ไขเวลามีงานติดมีปัญหาก็คือเราจะเข้าหาหัวหน้างานโดยตรง แล้วก็พอแกแนะนำมาเราก็มาปรับใช้หัวหน้างานแกสอนตลอดว่าอะไรที่เราไม่เคยทำเลย แต่ถ้าเราทำทุกวัน เราจดเราจำทำทุกวันเมื่อจะเกิดเป็นความชำนาญของเราเอง อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะจ๊ะ แล้วก็ทำเต็มที่กับทุกงานที่ได้รับมอบหมายจ้ะ อันดับแรกคือขอบคุณเลย ขอบคุณทั้งรุ่นน้อง เพื่อนรุ่นพี่หัวหน้า ทุกคนที่เกี่ยวข้องด้วยกัน แม้แต่เพื่อนต่างแผนกก็เหมือนกัน เพราะเราทำงานมีการประสานงานกันตลอด บางทีเราอาจจะมีข้อผิดพลาดบกพร่องในเรื่องงาน เพื่อนร่วมแผนกก็สามารถแนะนำเราได้ หัวหน้าก็แนะนำเราค่ะ สอนงานเราตลอดค่ะ พนักงานใหม่เหรอคะ ใครที่ตอนนี้อยากหา รายได้จุนเจือครอบครัว บอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน บริษัทนารายณ์แพคของเรามี โอ ที ให้ทำตลอด สวัสดิการขั้นพื้นฐานทุกอย่าง ในละแวกนี้คือพูดง่ายๆคือเราอยู่อันดับต้นๆค่ะ มาเถอะค่ะ ดีจริงค่ะ ปีนี้รู้สึกว่ากิจกรรม กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมบันเทิงต่างๆ รีแลกซ์ให้พนักงาน ซึ่งสิบกว่าปีก่อนไม่เคยมี ก็คือมีพนักงานทุกคนได้รีแลกซ์ได้มีกิจกรรมโรงงานให้ร่วม การทำงานของเราก็คือก็งานเหมือนเดิม แค่ว่ามีกิจกรรมพวกนี้เข้ามาทำให้เราเออมีความสุข เหมือนอยู่กับเพื่อนกับฝูงอย่างนี้ค่ะ ก็ทำให้การทำงานไม่เครียด ทำงานรับผิดชอบของตัวเองให้เสร็จให้ดีออกมา แล้วพอมีกิจกรรมพวกนี้ให้มาร่วมกิจกรรมเราก็ทำให้ ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ค่ะ ก็จากที่เคยเป็นแต่พนักงานตัด อยู่ๆต้องไปทำเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ นั่นคือถือซะว่าเรา ได้เรียนรู้ตรงนั้น ได้รับมาเต็มๆ ได้จากที่หัวหน้าสอน ได้จากที่ตัวเราตั้งใจ ก็ได้พัฒนาขึ้นมานะคะ บอกตามตรงคือเมื่อสามปีที่แล้วเคย ด้วยความที่ว่าเราเข้ากะมาเป็นเวลาหลายสิบปี เราก็อยากไม่เข้ากะบ้าง อยากมีวันหยุดบ้างนะคะ แต่พอมีโอกาสตรงนี้มาอยู่แผนกคลังสินค้าเราไม่ต้องเข้ากะแล้ว แล้วบริษัทเราก็มีวันหยุดให้ หยุด ซี เอส อาร์ เราก็ โอเค ตรงนี้ตอบโจทย์เราแล้ว เราก็ทำงานก็ ไม่ได้เครียดอะไร ทำงานได้นี่ก็ทำให้ได้อยู่ทุกวันนี้ ความคิดที่ว่าจะออกก็ไม่คิดแล้วค่ะตอนนี้ ฝากถึงบริษัทอันดับแรกเลยต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณหัวหน้างาน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่แบ่งปันความรู้ให้กันตั้งแต่เป็นแผนกตัดอะไรที่เราทำไม่เป็นเราได้ขยับขยายเหมือนตัดเครื่องอย่างเงี้ยตอนแรก เพื่อนก็ได้แนะนำมีพี่เลี้ยงมีหัวหน้ากะช่วย พอเราย้ายมาอยู่แผนกคลังสินค้าเราก็มีหัวหน้า มีพี่เลี้ยงสอนเหมือนกันว่าเอองานต้องทำยังไงจะได้ออกมาดี คือทุกคนทำงานเป็นมิตรนะคะ พูดง่ายๆก็คือขอบคุณที่มอบมิตรภาพดีๆให้ด้วย และขอบคุณที่แนะนำเกี่ยวกับงานจนตัวเองสามารถทำงาน ตามที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีจ้ะ